การจดทะเบียนบริษัทจริงๆแล้วต้องเสียเงินเท่าไหร่ แล้วในทุนจดทะเบียนนั้นเราต้องมีเงินจริงๆไหมนะคะ แล้วการจดทะเบียนบริษัทเสร็จแล้วฉันจะต้องดำเนินกิจการยังไงต่อนะคะ เรามาดูได้จากวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแกงโฮบัญชีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาไขข้อสงสัยจากประเด็นข้างต้นนะคะ เรามาเริ่มดูกันทีละส่วนเลยนะคะ ในส่วนประเด็นแรกก็คือว่าการที่ฉันจะจัดตั้งบริษัทนั้นจะต้องเสียค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายในการจัดตั้งบริษัทนะคะ ส่วนแรกก็คือจะเสียให้กับค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าสำหรับค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทจำกัดนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อย บาทถึง เจ็ดพัน บาทค่ะ ซึ่งค่าธรรมเนียมนี้อาจจะแตกต่างหรือไม่เท่ากันในส่วนของแต่ละกิจการนะคะ ขึ้นอยู่กับการขอคัดรับรองสำเนาณวันที่จัดตั้งบริษัทด้วยค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ค่าใช้จ่ายในการจัดตั้งบริษัทก็คือตาประทับของกิจการค่ะ ซึ่งตาประทับของกิจการนั้นจะขึ้นอยู่ขนาดและส่วนที่เราจะเลือกว่าเราจะเลือกเป็นหมึกในตัวหรือแบบธรรมดานะคะ ซึ่งค่าตาประทับของกิจการนั้นจะอยู่ที่เรทที่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทค่ะ แต่หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าฉันค้นในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าทำไมค่าบริการในการจัดตั้งบริษัทถึงอยู่ที่เรทประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทใช่ไหมคะ ซึ่งในส่วนนี้ส่วนต่างอาจจะเป็นค่าบริการในส่วนของสำนักงานหรือบุคคลอื่นที่ไปยื่นแทนผู้ประกอบการณกรมพัฒนาธุรกิจการค้านั่นเองค่ะ ส่วนประเด็นที่สองนะคะ ทุนจดทะเบียนนั้นฉันจะต้องมีเงินจริงๆไหมใช่ไหมคะ ในข้อนี้ก็สอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับทุนจดทะเบียนนะคะ เราได้เคยแจ้งไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวทางเราจะแปะคลิปวิดีโอก่อนหน้าใน description ให้นะคะ ดังนั้นนะคะ สมมุติว่าทุนจดทะเบียนของเราจดที่ หนึ่งแสน บาท มูลค่าที่ต้องชำระขั้นต่ำก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือชำระอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ซึ่งเงินก้อน สองหมื่นห้าพัน บาทนี้ ผู้ประกอบการสามารถนำไปเปิดบัญชีของกิจการหลังจากที่เราจดทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ แล้วนำเงินก้อนนี้ไปเปิดบัญชีเพื่อง่ายในการตรวจสอบของพี่กรมสรรพากรหรือง่ายต่อการตรวจสอบในการอ้างอิงรายได้ของสำนักงานบัญชีได้ค่ะสำหรับหลายๆท่านนะคะ อาจจะสงสัยหรือกำลังคิดอยู่ว่าสำหรับกิจการที่เราจะเปิดขึ้นมานั้น หรือบริษัทที่เราจะจัดตั้งนั้น ทุนจดทะเบียนจะต้องขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ทุนจดทะเบียนจะขึ้นอยู่กับประเภทกิจการที่เราจะดำเนินธุรกิจนะคะ อย่างเช่นธุรกิจซื้อขายของหรือนำเข้าสินค้าหรืออสังหาริมทรัพย์นะคะ ซึ่งกิจการประเภทนี้นะคะ ทุนจดทะเบียนอาจจะต้องกำหนดอยู่ที่มูลค่าที่สูง ดังนั้นทุนจดทะเบียนก็ชำระที่มูลค่าขั้นต่ำคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับประเภทกิจการที่ให้บริการทั่วไปนะคะก็อาจจะกำหนดทุนจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท แล้วกำหนดทุนจดทะเบียนชำระขั้นต่ำที่ ยี่สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะสำหรับในการเปิดบัญชีธนาคารของกิจการนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะการที่เราเปิดบัญชีธนาคารของกิจการก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายต่อการที่เราจะคำนวณว่ารายได้ที่เข้ามาหรือค่าใช้จ่ายที่เราออกไปอ้างอิงจากบิลซื้อบิลขายหรือพูดง่ายๆก็คือง่ายต่อการตรวจสอบของพี่กรมสรรพากรหรือสำนักงานบัญชีค่ะและที่สำคัญนะคะการเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารของกิจการนั้นคือการแยกกระเป๋าของกิจการออกจากกระเป๋าส่วนตัวของกรรมการเองค่ะส่วนประเด็นข้อสุดท้ายนะคะการที่เราจัดตั้งบริษัทจำกัดขึ้นมาแล้วแล้วเราจะต้องดำเนินกิจการยังไงต่อใช่ไหมคะสิ่งที่สำคัญของผู้ประกอบการที่จดบริษัทจำกัดเสร็จแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญหัวใจหลักของกิจการเลยคือการทำบัญชีให้ถูกต้องเพราะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวทีหลังในการตรวจสอบย้อนหลังค่ะหลังจากเราจัดตั้งบริษัทเสร็จแล้วใช่ไหมคะและยังมีการดำเนินการกิจการไปเรื่อยๆสิ่งที่สำคัญในการทำบริษัทคือการยื่นภาษีที่เกี่ยวข้องในระหว่างเดือนซึ่งการยื่นภาษีที่เกี่ยวข้องในระหว่างเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจการจ่ายเงินเดือนให้พนักงานหรือบิลซื้อบิลขายหรือบิลค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายต่างๆรวมทั้งใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีที่ออกให้ลูกค้านะคะในส่วนนี้ล้วนแล้วจะมีภาษีที่เกี่ยวข้องในระหว่างเดือนหมดเลยค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าเรามีรายได้ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปีอย่าลืมนะคะกิจการจะต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะคะแล้วอีกอย่างค่ะในระหว่างปีนะคะการเป็นบริษัทจำกัดหรือนิติบุคคลจะมีการยื่นภาษีครึ่งปีหรือที่ได้ยินกันบ่อยๆเลยคือภงดห้าสิบเอ็ดค่ะแล้วในการดำเนินกิจการในระหว่างสิ้นปีหรือสิ้นสุดงวดรอบบัญชีนะคะก็ยังมีการยื่นภงดห้าสิบหรือที่ได้ยินกันบ่อยๆก็คือเรียกว่าการปิดงบการเงินประจำปีนะคะส่วนเรื่องของการปิดงบการเงินประจำปีนะคะหลายๆคนผู้ประกอบการส่วนใหญ่เข้าใจกันว่าการที่ฉันเปิดกิจการขึ้นมาหรือจัดตั้งบริษัทขึ้นมานั้นแล้วฉันยังไม่ได้ดำเนินกิจการเกี่ยวกับบริษัทนั้นนะคะไม่ต้องปิดงบการเงินประจำปีใช่ไหมคะในความคิดนี้ผิดนะคะสำหรับกิจการที่จดทะเบียนบริษัทเสร็จแล้วถึงแม้คุณยังไม่ได้ดำเนินกิจการหน้าที่ที่สำคัญเลยนะคะต้องยื่นปิดงบการเงินประจำปีทุกรอบบัญชีทุกสิ้นปีหรือเรียกว่ายื่นภงดห้าสิบนะคะสำหรับกิจการที่ลืมส่งงบการเงินประจำปีนะคะจะได้รับจดหมายจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะซึ่งจดหมายนั้นก็คือใบแจ้งเตือนนะคะใบแจ้งเตือนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ามีโอกาสออกให้สองครั้งนะคะสำหรับใบแจ้งเตือนครั้งที่หนึ่งที่ผู้ประกอบการจะได้รับจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะซึ่งผู้ประกอบการไหนที่ได้รับใบแจ้งเตือนจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วแนะนำให้เข้าไปพบเจ้าหน้าที่แล้วรีบดำเนินการปิดงบการเงินประจำปีนะคะซึ่งโทษในการปรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะแล้วก็จะมีค่าปรับในการยื่นแบบภงดห้าสิบล่าช้าให้กับพี่กรมสรรพากรอีก สี่พัน บาทนะคะสำหรับผู้ประกอบการไหนที่ได้รับใบแจ้งเตือนจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในครั้งแรกแล้วไม่รีบดำเนินการจะมีโอกาสได้ใบแจ้งเตือนครั้งที่สองซึ่งถ้าใบแจ้งเตือนครั้งที่สองออกมาแล้วแล้วผู้ประกอบการยังเพิกเฉยนะคะมีโอกาสที่จะออกหมายจับได้นะคะระวังกันด้วยนะสำหรับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะก็คือค่าใช้จ่ายในการปิดงบการเงินประจำปีนะคะก็คือค่าบริการปิดงบการเงินประจำปีโดยประมาณนะคะจะเริ่มที่ หนึ่ง หมื่น บาท ซึ่งอาจจะขึ้นอยู่กับบิลหรือรายได้ของกิจการ ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ยังไม่รวมค่าภาษีหรือค่าปรับถ้าเรายื่นงบการเงินล่าช้าด้วยค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการจัดตั้งบริษัทจำกัดนะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมในการจัดตั้งบริษัทอยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อย บาท ถึง เจ็ดพัน บาท โดยที่เราจะชำระให้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า จะมีค่าตราประทับของกิจการอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ถึง หกร้อย บาท และก็จะมีค่าบริการที่เราจ้างหรือจ้างบริการให้กับผู้ที่ไปยื่นจดคำร้องคำขอจดทะเบียนที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าแทนผู้ประกอบการก็จะเริ่มที่ สองพัน ถึง สี่พัน บาทค่ะ และก็จะมีค่าชำระทุนจดทะเบียนขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน ซึ่งส่วนนี้ก็คือนำไปเปิดบัญชีธนาคารของกิจการได้เลยค่ะ จะมีค่าบริการที่เราจ้างสำนักงานบัญชีดูแล จะมีค่าบริการทำบัญชีรายเดือน เริ่มที่ประมาณเดือนละ สองพัน บาท จะขึ้นอยู่กับจำนวนเอกสารหรือประเภทกิจการอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีส่งท้ายก็คือจะเป็นค่าปิดงบการเงินประจำปี โดยที่จะเริ่มที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อปีค่ะสำหรับผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ ที่ฟังมาถึงตอนนี้อาจจะคิดว่าการทำบริษัทจำกัดนั้นดูยากจัง ขั้นตอนเยอะภาษีต้องยื่นตอนไหน แล้วแบบภาษีต้องยื่นภงดอะไร แล้วคำนวณภาษียังไงนะคะ แนะนำลองหาสำนักงานบัญชีนะคะ ที่ดูแลเราตั้งแต่ต้นจะดีกว่าค่ะ หรือลองดูรายละเอียดบริการจากสำนักงานบัญชีใน description วิดีโอนี้ได้เลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ อาจจะอัดแน่นไปหน่อย หรืออาจจะตกลงข้อสงสัยในประเด็นไหน ผู้ประกอบการท่านไหนมีข้อสงสัยที่จะสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร แจ้งทางเรามาได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ